วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง ช่างมันนะครับ อ่านเอาเองผมลืม วันนี้ก็จะมา cast เกมนะครับ ดูเลยนะครับว่ามันคือเกมอะไร เพื่อนๆเพื่อนๆน่าจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เกมนี้ผมไปเจอมานะครับ ผมเพิ่งไปเจอวิธีเล่นมานะ เราต้องปิดเน็ตก่อนนะครับ ปิดเน็ตแล้วค้นหานะครับคำว่าเกมไดโนเสาร์นะครับ ก็แล้วกดไปที่ตรง Google นะครับ โอ้ ขึ้นมาเลยนะครับ เฮ้ย เป็นตัวไดโนเสาร์เลยครับ ว้าว โอ้โอ้ดูก่อน กดอัดยังอ่ะ กดอัดยังเนี่ยอ๋อกดอัดแล้วนะครับ เผื่อลืมครับเผื่อลืม มาเลยนะครับ วิธีการกดเล่นนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ขั้นตอนง่ายๆคือกดเข้าไปเล่นนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกด dislike กดคอมเมนต์ด่าเยอะๆนะครับ แล้วก็กด report ช่องผมด้วยนะครับ unsub ด้วยเลย unsub ด้วย unsub ด้วย unsub ด้วย คลิปใหม่จะมาทุกครั้งเมื่อ อะไรวะ โอ้เอาตายโอ้เอาใหม่เอาใหม่นะครับ เอาใหม่เอาพูดใหม่นะครับ ถ้าคลิปต่อไปครบ20 dislike ผมจะทำคลิปต่อไปให้นะครับ โอเคนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ มานะครับโอ้วิ่งมาแล้วเฮ้ยมีก้อนเมฆด้านหลังด้วยโคตรเท่เลย ว้าว อู้เท่มากเลยครับเพื่อนๆเฮ้ยโอ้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 ต้นไม้ โอ้แต้มผมถึงร้อยกว่าแล้วครับ เพื่อนๆทำได้หรือเปล่า วิธีการเล่นคือกระโดดนะครับ อุ้ยต้นไม้ใหญ่สองต้นอู้ต้นไม้เล็กอู้กระโดดข้ามอู้กระโดดอย่างสูง ผมนึกว่าผมใช้โปรเนี่ยผมโหดเกินไปแล้วครับ ด้านบนคือ high score โอ้ เอาเมื่อกี้เกม bug ครับเมื่อกี้เกม bug เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ
เอ้า
เอา
เหี้ยโทรศัพท์กู
เอาใหม่เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้มีการผิดพลาดนะครับ
มันลงแท็กทางตั้ง
เกม bug นะครับ
ผมไม่แตกเพราะเคสดีครับแตก
เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ ดูนะครับวิธีการกดเล่นนะครับ มันเขียนว่า game over ใช่ไหมกดตรงที่มันเป็นลูกศรย้อนกลับนะครับ คือมันจะเริ่มเกมใหม่นะครับ มันก็จะวิ่งนะครับ แล้วด่านมันก็จะสุ่มใหม่นะครับ มันไม่ใช่ด่านเดิมนะครับ ก็จะกระโดดกระโดดไปเลยนะครับ นี่นะครับโอ้ต้นไม้สูง สูงมากเลยครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวมันมีด่านใหม่ด้วย มันมีด่านใหม่ด้วย ผมไปเจอมานะครับ เพื่อนๆ ผมไปเจอมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผม ในคอมก็เล่นได้นะครับ ลองปิดเน็ตแล้วก็ถอดสายแลนดูนะ ถ้าน้องๆคนไหนไม่ได้ก็ช่วยเม้นกันนะครับ ลองเม้นดูนะ ถ้าใครทำไม่ได้ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเกมนี้ถามได้หมดนะครับ ส่วนวิธีการพวกโปรนะครับ ผมไม่รู้นะครับ โอ้โอ้เห็นไหมครับด่านใหม่ มึงโอ้นี่ครับ นกนกนะครับ มันจะมีนกนะครับ นี่ครับนก โอ้นกอีกแล้ว นกมันไม่ใช่นกนะครับมันเป็นไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์โอ้นี่ครับเปลี่ยนโหมดไปตอนกลางคืน จังหวะนี้คือจังหวะที่เล่นยากมากเลยนะครับต้องใช้สมาธิสูงและความสามารถพิเศษนะครับ ยิ่งเล่นไปนานมันจะทำให้วิ่งเร็วโอ้โหผมเกือบตายแล้ว ว้าวโอ้ก้อนเมฆด้านหลังมันสวยมากเลยนะครับ จริงๆจริงๆเกมเนี้ยมันเป็นเกมอีสปอร์ตด้วยนะครับผม สามารถเอาไปแข่งกับเพื่อนๆได้นะครับ ใครแพ้โดนเกะเข่านะครับอะไรประมาณนี้นะครับ มานะครับต่อไปวิ่งมาโอ้แต้มผม 1,200 แล้ว ทำไมผมโหดขนาดนี้ เพื่อนๆคิดว่าแต้มผมถึง 10,000 ไหมครับ โอ้ตอนกลางคืนเฮ้ย เก่งเกินไปแล้วเก่งเกินไปแล้วเก่งเกินไปแล้วโอ้โอ้โอ้หลบโอ้กระโดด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 โอ้โหโอ้โหไวจนภาพ render ไม่ทันนะครับโทรศัพท์ผมไม่ได้แรงนะครับโทรศัพท์ผมราคาอยู่ที่ 788,952 บาทนะครับ ถ้าให้พูดอีกทีผมก็ลืมแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าให้ผมทบทวนเลยครับผม ลืมไปแล้วครับ มาแล้วครับตอบโอ้โอ้โอ้เมื่อกี้ผมโอ้เมื่อกี้ผมแค่ขี้มูกอ่ะเพื่อนๆโอ้อะไรโอ้ โอ้ ผมเผลอแค่ขี้มูกเอง โอ้ ผมหัวร้อนแล้วครับเพื่อนๆหัวร้อนแล้วครับ เอาต่อนะต่อนะ ต่อนะครับถ้าผมทำแต้มได้ถึง 3,000 นะครับผมก็จะ
ขอ 30 ดิสไลค์
ถ้าผมได้แต้ม3,000นะครับผมจะขอ30 dislike นะครับ เพื่อแต้ม 3,000 นะครับเพื่อนๆว่าไงครับเพื่อนๆว่าไงครับ มาเลยครับ dislike เยอะๆครับ dislike เยอะๆผมชอบครับผมชอบ จริงๆจริงๆการ dislike ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับบางช่องก็แบบไม่ค่อยมี dislike เลยนะครับผมก็อยากให้แบบ dislike แบบมีเยอะๆอย่างเงี้ยครับมันเท่ดีครับ เคยแบบ ช่องอื่นก็ขอไลค์เท่ากับแสนไลค์200,000ไลค์ เฮ้ย200,000ไลค์ไม่ถึงครับ แสนไลค์50,000ไลค์ผมขอแค่แบบ ในชีวิตผมตั้งเป้าหมายว่าผมได้สัก1 ล้าน dislike ครับ ผมภูมิใจแล้วครับผมตาหลับแล้วครับ สัก1 ล้าน dislike ครับรวมทุกคลิปแค่นี้พอครับ เฮ้ยผมพูดมากแล้วโอ้ ผมพูดมากเอาแต้มถึง600แล้วเหรอผมไม่คิดว่าแต้มผมถึงจะขนาดนี้อ่ะ อุ้ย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 ตอนมืดโอ้ผมเพิ่งสังเกตว่ามันมีดาวด้วยครับ ด้านขวาที่เป็นดาวระยิบระยับน่าจะเป็นดาวของ ดาวนะอู้มันหายไปแล้วเดี๋ยวผมเล่าต่อนะครับน่าจะเป็นดาวแบบ ดาวฤกษ์นะครับเพราะมันมีเหมือนมีแสงประกายในตัวเองนะครับ อุ้ยอุ้ยเกือบแต่โอ้โอ้ โอ้เกมบั๊ก โอ้เน็ตแหลก โอ้เน็ตแหลกโอ้โอ้เน็ตแหลกแล้วครับ เพื่อนเพื่อนเน็ตแหลกครับ โอ้ไม่ไหวแล้ว ผมต้องเปลี่ยนท่าเล่นแล้วนะผมต้องเปลี่ยนท่าเล่นแล้วนะ เพื่อนๆครับมามาโอ้โอ้โอ้มีคนกวนครับ มีคนกวนครับเฮ้ย เพื่อนๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหม โอ้เหมือนไดโนเสาร์บินได้เลย กดไปใหม่เลยนะครับ ตรงลูกศรนี้นะครับ ย้อนกลับนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าผมเล่นแบบว่ายังไงดีอะ แบบ เอ้าอะไรเนี่ย มานะครับ วันนี้ผมก็จะแบบ โอ้ผมคิดออกแล้ว เล่นยังไงให้มันสนุกเหรอครับ ชนต้นไม้ไงครับ ก็ วิ่งชนต้นไม้ตลอด อุ้ยตอนนี้41 41จำไว้นะครับตาไหนเยอะสุดคือผมจะทำสถิตินะครับ เฮ้ยตอนนี้41แต่นั่งได้42ครับท่านผู้ชม อุ้ย41เหมือนเดิมอ่ะ โอ้ผมไม่ไหวแล้ว อู้41อีกแล้ว ถ้าเราลองกระโดดหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเหมือนกันไหม อู้48ดูครับดูครับดูครับ ถ้ากระโดดหนึ่งครั้งนะครับ โอ้เอาใหม่นะครับวันนี้ผมขออภัยด้วยนะครับ กระโดดนะครับ เฮ้ยเฮ้ย50ตอนนี้50แล้ว เฮ้ยเพื่อนเพื่อน50แล้วอ่ะ50แล้ว เฮ้ยได้ไงอ่ะโคตรเท่เลย แต่หน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ เฮ้ย54โอ้ ว้าว เจ๋ง เฮ้ย51โอ้โอ้ สัก60อ่ะ60ได้ไหมอ่ะ60ได้ไหม โอ้โอ้58โอ้ โอ้ ถ้าโดดสองครั้งนะครับ ผมได้54นะ โดดสองครั้งตัวครั้ง58เอง อยากได้61 62อะครับ ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ เอามาดิ โอ้ โอ้ อะไรครับเนี่ย เดินไป เดินไป โอ้65โอ้ ว้าว เพื่อนๆต้องกด dislike ให้ผมแล้วแหละครับ จังหวะนี้อะจังหวะนี้ โอ้ มามาครับ ต่อไปมาเล่นแบบจริงจังดีกว่านะครับ เอามาครับทำลายสถิตินะครับ เดี๋ยวผมหลับตาเล่นเลยครับ ผมหลับตาเลยครับ โอ้เอาใหม่โอ้ผมลืมตาผมเผลอลืมตาผมเลยเล่นไม่ได้ ผมขอหลับตาเล่นนะครับ โอ้ผมหลับตาเล่นผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ผมเห็นแต่หน้าจอสีขาวๆกับต้นไม้ครับ ผมมองไม่เห็นจริง ๆนะครับ โอ้ โอ้โอ้ผมเผลอลืมตา กระโดดแล้วครับ อุ้ยอุ้ยกระโดด อุ้ยโอ้ต้นไม้หนึ่งต้นอุ้ยต้นไม้สูง ต้นไม้ทำไมวันนี้สูงผิดปกติครับ มันอ๋อโอ้ผมว่าเกมเริ่มบั๊กแล้วครับ เพื่อนๆ
เดี๋ยวเศร้า
เพื่อนครับกระโดดกระโดดครับกระโดดครับกระโดด กระโดดครับอุ้ยอุ้ย โอ้เฮ้ยก้อนเมฆด้านหลังขยับได้ด้วยโคตรเท่เลย เอาเกมบั๊กอีกแล้วโอ้น่าเบื่อจริงๆอ่ะน่าเบื่อจริงๆเพื่อนๆครับเพื่อนๆเคยฟังเรื่องนี้ไหมครับหมากับแมวครับหมากับแมว
โอ้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็แถๆไปงั้นแหละผมคิดว่าผมจะพูดอะไรครับ ผมมีเรื่องจะมาเล่าครับ วันนี้คือผมไปเจอหมาตัวหนึ่งมาอยู่นั่งผมนั่งอยู่หน้าเสาธงใช่ไหมครับแล้วหมามันก็มาเล่นกับผม แล้วเพื่อนผมก็บอกว่าอะไรวะอยู่ดีๆหมามันก็วิ่งหนีผมไปเพราะว่าผมไม่มีอะไรให้มันกินครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมพูดทำไมผมรู้แค่ว่าผมหล่อนะครับ โอ้โอ้เลิกเล่นโอ้ โอ้ โอ้เอาเกมบัก ผมว่าผมเริ่มโมโหแล้วครับ โอ้เน็ตก็ไม่ค่อยมีด้วยสิ จะเล่นเกมจะอยากแคสเกมแต่เน็ตก็ไม่ค่อยมีอะนะ เน็ตหมดครับเน็ตพัง เน็ตที่บ้านพังนะครับเน็ต700,000 เมกที่เน็ต700,000 เมกที่ผมซื้อเช่าไว้อะครับ เดือนละ70 ล้านนะครับ มันเสียนะครับเน็ตที่บ้านผม บ้านผมครอบครัวอยู่ประมาณ500 คนนะครับ500 คน ผมมีแม่ผมมีแม่73 คนแล้วผมมีพ่อ82 คนนะครับ ผมมีพี่น้องทั้งหมดประมาณ300 กว่าคนนะครับ โอ้ผมพูดมากเกินไปแล้ว ผมไม่ต้องตั้งใจเลยผมแค่กดไปแล้วก็พูดไปนะครับ เฮ้ยไม่ขยับด้วย โอ้เพื่อนๆอู้นี่ไงครับดาวมาแล้วครับดาวฝั่งซ้ายน่าจะเป็นดาวเคราะห์นะครับ น่าจะเป็นดาวที่พิกัด นั่นแหละครับโอ้แตกโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ไม่น่าเลย สักตาดีกว่าครับ เฮ้ยไดโนเสาร์ทำไมตาเปลี่ยนสีได้อ่ะ เพราะว่ามันต้องเป็นคนละร่างแน่ครับตอนกลางวันน่าจะเป็นร่างจริงครับตอนกลางคืนมันต้องอู้เฮ้ยเพื่อนๆได้สังเกตไหมอ่ะ อู้ตรงตาไดโนเสาร์เวลามันตายมันอย่างนี้ด้วยอู้ ผมอยากรู้มันคือต้นไม้หรือมันคือกระบองเพชรครับ ไดโนเสาร์ผมอยากรู้ว่าเป็นลูกไดโนเสาร์หรือแม่ไดโนเสาร์ครับ ถ้าเป็นลูกไดโนเสาร์ทำไมวิ่งชนต้นไม้ทำไมอยู่เราก็ตายครับ จริงๆเกมมันก็แปลกอยู่นะครับ ผมก็ไม่อยากคิดอ่ะนะ ว้าว ว้าวโอ้สุดยอดไปเลย เอา โอ้เกมบั๊ก โอ้เกมจริงๆเกมนี้บั๊กบ่อยนะครับเพื่อนๆเกมนี้ก็บั๊กบ่อยเกินนะ เป็นเกมที่บั๊กบ่อยเฮ้ยแต่เกมนี้ไม่มีโฆษณานะครับเพราะไม่มีเน็ต ถ้าอยากเล่นก็ search มาได้เลยนะครับ อ๋อเขียนว่าเกมไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็ปิดเน็ตนะครับ แล้วกดไปที่ Google นะครับ มันก็จะมาเข้าเด้งหน้านี้เลยนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจสอบถามได้นะครับ สอบถามได้เลยเม้นไว้เลยครับเม้นไว้เลยครับ ผมอ่านทุกเม้นนะ ผมอ่านทุกเม้นแต่ตอนนี้ยังอ่านไม่ได้ครับ เพราะเน็ตไม่มีนะ คลิปนี้ก็ ผมน่าจะอัพคลิปทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ เสาร์อาทิตย์น่าจะอัพ เสาร์อาทิตย์ก็อัพ10คลิปครับต่อ1วันครับ ไม่ต้องถามครับทำไมผมเหงาครับ ผมว่าจะเล่นเกมนี้ครับน่าจะ เท่ๆครับเกมนี้10คลิปเป็นยังไง เกมเดียวครับ นั่งพูดแล้วก็ฟังเสียง background ขำเอ้า <laughs>
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
เพื่อนๆครับ ผมจะทำ challenge กระโดดให้ 1,000 ครั้งครับ มาครับ ผมเล่นเกมนี้ครับผมต้องกระโดดหนึ่งแล้วครับเพื่อน 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14โอ้ 15แล้วโอ้16 10 17โอ้18โอ้เท่เกิน19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38อ้าว โอ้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 ผมหัวร้อนแล้วครับเพื่อนๆ ผมไม่ไหวแล้วครับตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ แล้วผมทำอะไรเนี้ยอ๋อโอ้เกมบักโอ้เพื่อนๆครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกด dislike ให้ผมด้วยนะกด dislike แล้วก็กดเม้นต์นะครับแล้วก็ unsubscribe ด้วยนะครับ unsubscribe ด้วยนะครับกด report คลิปให้ด้วยนะ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมนะครับเม้นด่าเยอะๆนะเม้นด่าเยอะๆคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเกมมัน bug บ่อยนะระวังกันด้วยเล่นดีๆใช้สมาธิเล่นเยอะๆนะครับเพื่อนๆจุ๊บๆ